อากาศบ้านเราร้อนขนาดนี้งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะเดี๋ยวพี่ฝนจะพาทุกคนมาเล่นที่ภูเขาน้ำแข็งกันดีกว่า
ภูเขาน้ำแข็งเหรอพี่ฝน
ใช่แล้วภูเขาน้ำแข็งอะนะ เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายจะไปไหนนะ
ก็เห็นเพื่อนขึ้นไปเล่นฉันก็เลยวิ่งตามแล้ว
ฮะเดี๋ยวก่อนอย่าบอกนะว่าที่ภูเขาน้ำแข็งที่นี่เขาจะมีความพิเศษอะไรบางอย่างกันเหรอ
เครื่องเล่นเขาหน้าตาแปลกจังเลยนะอุ๊ยหล่น
เครื่องเล่นอะไรนะปุ๊กปิ๊ก
อันนี้พี่เอกคิดว่าน่าจะเป็น zipline พี่ฝน
กระเช้าลอยฟ้าเหรอ
เป็นกระเช้าที่ใช้ลวดสลิงอ่ะ
กระเช้าที่ใช้ลวดสลิงโอ้เดี๋ยวก่อน มาแล้วจริงด้วยแฮะ
ไปก่อนนะ
จะไปก่อนเลยเหรอ
ไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนระวังให้ดีนะ
อ๋อเหมือนนี่เลยพี่ฝน
เหมือนอะไรงั้นเหรอ
เหมือนชิงช้า
ชิงช้าเหรอ
เหมือนเรานั่งชิงช้าไปตามลวดสลิงนี่เลย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ดูท่าทางแล้วน่าจะสนุกงั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวต่อไปตามพี่ฝนดีกว่า
งั้นพี่ฝนก็ขึ้นเลย
พี่ฝนขึ้นไปเลยนะ
ไปเลย
ไปเลยนะ แล้วกดตรงไหนอ่ะ
กดสตาร์ทนี่แน่
อ๋อนี่ไงไปได้จริงด้วยโอ้โหข้างในนี้ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่าง เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวอันนี้คืออะไร
สุดทางแล้ว
สุดทางแล้วเหรอ
นี่มาทางนี้เร็ว
เหมือนกับว่าตรงนี้จะเป็นถ้ำนะ
พี่เอกเจออะไรด้วยทางนี้พี่ฝน
เจออะไรงั้นเหรอ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยพาปุ๊กปิ๊กไปด้วยดีกว่า
ปุ๊กปิ๊กมาทางนี้เร็วเข้า
กำลังไป
ในนี้เย็นสบายจะมาเหรอ
เดี๋ยวก่อนฉันมองไม่ค่อยเห็นทางข้างหน้ามีอะไรอ่ะ
ข้างล่างมีอันนี้อยู่เขาเรียกว่าทะเลน้ำแข็ง
ทะเลน้ำแข็งกันเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าที่นี่คือภูเขาน้ำแข็ง
พี่เอกจะบอกว่าพี่เอกเจอของแปลกๆอยู่ตรงนู้นด้วย
เจออะไรงั้นเหรอ
ต้องเข้าไปดูมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เป็นก้อนน้ำแข็งหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนี่คุณนูบนี่นะ
คุณนูบจริงๆด้วยแฮะ
ทำไมเขาถึงมายืนอยู่ตรงนี้กันล่ะ
พี่ฝนคิดว่าเขาอาจจะมาตั้งแคมป์ที่นี่ก็ได้นะ
อากาศร้อนไงเลยมาตั้งแคมป์ในถ้ำน้ำแข็งอะ
ใช่ใช่อากาศร้อนมากเลยงั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพวกเราไปฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า
ฝั่งนี้เป็นอีกทางหนึ่งพี่ฝน
ใช่เป็นอีกทางหนึ่งเขาบอกว่าข้างในเนี่ยเป็นถ้ำ
ถ้ำน้ำแข็งด้วย
ใช่เป็นถ้ำน้ำแข็งดูเหมือนว่าจะมีคริสตัลด้วยนะ
หลบหลบหลบฉันจะไปก่อน
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายไปก่อนคนแรกตลอดเหรอ
โอ้โหไปไกลเหมือนกันนั่นน่ะ
น่าสนใจจะมัดงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวตามพี่ฝนมั่ง
อ้าวพี่ฝนกด regen เหรอ
ทำไมอ่ะ
ฉันหล่น
นายหล่นเหรอ
ตุ๊บเลย
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันตามนายเข้าไปมาแล้ว
แสดงว่าต้องให้เพื่อนเราไปถึงก่อนเหรอเนี่ย
มาแล้วมาแล้วปุ๊กปิ๊กฉันตามนายมาแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้ฉันหล่นอยู่เมื่อกี้เนี่ย
อ่ะฉันก็หล่นเหมือนกัน
มันสุดทางพอดีตรงนั้นอ่ะ
โอ้โหโอ้โหนี่ไงมันสุดปลายทางพอดีพี่เอกมาเร็วเข้า
กำลังไปใจเย็นๆรอสักครู่
มาเร็วๆ มาเร็วๆเข้าตอนนี้พวกเรากำลังลอยอยู่
ข้างในนี่ไม่มีทางไปต่อเลยนะ
มาแล้วนี่ไงเรามาสุดปลายทางแล้ว
ข้างในมีอะไรพี่ฝน
ข้างในไหนอ่ะ
ข้างในเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวก่อนเหมือนมองเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
ข้างหน้านั้นเดี๋ยวก่อนนั่นอะไรนะ
นั่นคุณหนูนี่นา
แล้วทำไมค้างอยู่อย่างนั้นน่ะ
ดูท่าทางเขาน่าจะอยู่ตรงนั้นมาเป็นเวลานานงั้นเอาอย่างนี้เราจะต้องไปตามคนมาช่วย
แล้วเราจะออกไปยังไงอะพี่ฝน
นี่ไงเราจะต้องวิ่งลงภูเขาไป
วิ่งลงภูเขาไปเนี่ยนะ
ใช่วิ่งลงภูเขาไปแล้วก็ไปช่วยเขา
ทางนู้นมีอะไรอยู่ด้วยนะ
มีอะไรงั้นเหรอ
เหมือนจะเป็นอะไรลอยได้อยู่
ลอยได้จริงเหรอ
เหนือธรรมชาติมากๆ
อยากจะบอกว่าข้างหน้าเป็นก้อนน้ำแข็งลอยได้
ก้อนน้ำแข็งทำไมลอยได้ล่ะ
งั้นเอาอย่างนี้นะเราจะต้องไปตามคนมาช่วยต่อพี่ฝนคิดว่าเราจะต้อง teleport มาที่นี่มากกว่า
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่คือในถ้ำ
ในถ้ำงั้นเหรอ
ใช่ในถ้ำที่เรียกว่าอะไรนะ
ภูเขาไฟ
ใช่ถ้ำภูเขาไฟแย่แล้ว
เขาเขียนอยู่เลยว่าอันตรายนะ
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วทำไงดีตอนนี้พี่ฝนอยู่ข้างล่างเนี่ยนะ
รอด้วย
เอาแล้วลงมาทำไมอ่ะ
ก็เห็นลงมานานแล้วก็เลยลงมาตาม
ลงมาตามแล้วทีนี้ใครจะลงมาช่วยเรา
เหลือปุ๊กปี้อีกคนนึงไม่ต้องกลัวหรอก
ปุ๊กปิ๊กนายไม่ต้องลงมา
ฮะอะไรนะ
นายไม่ต้องลงมา
ลงมาทันไม่ทันละ
ไม่ทันแล้วพวกเรา
<laughs>
ทำไงดีล่ะทีเนี้ย
แล้วก็ teleport กลับไปไม่ได้เหรอ
teleport กลับไปงั้นเหรอ
อ๋อทำไมพี่เอกเดินไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนข้างล่างนั่น มีคุณนูบอยู่ด้วยนี่นา
หรือว่าเขาจะหนาวเขาเลยมาหลบพักร้อนอยู่ที่นี่
ก็อาจจะเป็นไปได้นะพวกเรางั้นเอาอย่างนี้คุณนูบดูท่าทางน่าจะอยู่ที่นี่อย่างปลอดภัยงั้นเราไปที่อื่นกันต่อดีไหมอ่ะ
มีไปที่อื่นอีกเหรอ
ใช่มีไปที่อื่นกันต่อเราสามารถกดปุ่ม teleport ตรงนี้ได้
งั้นขึ้นกลับไปที่เดิมได้เปล่า
ขึ้นกลับไปที่เดิมที่เนี่ยเหรอ
เขาบอกว่ามี drive thru ด้วยนะ
ได้ทูคืออะไร
drive thru ก็ต้องซื้อของกินได้สินะ
ฮะจริงเหรอปุ๊กปิ๊ก
มันจะมีของแบบนั้นในนี้เหรอ
เดี๋ยวนายไปไหนแล้วนะ
ฮะนี่อะไรเนี่ย
นายไปไหนของนาย
แสดงว่าข้างในต้องมีอะไรแน่นอน
งั้นพี่ฝนตามเข้าไปดีกว่า
ไปดูสิพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนตามไปไปแล้ว มาแล้วปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนเหรอ
รับขนมจีบกับซาลาเปาไหมครับ
เดี๋ยวก่อน นี่คืออะไรเหรอ
ได้ทูไงได้ทู
เดี๋ยวใช่ที่ไหนนี่คืออะไรนะพวกเรา
ก็ได้ทูไงขายของไง
โอ้ขายของกินเหรอ
ใช่แล้วขับรถมาจอดแล้วซื้อของกินได้ไงได้ทู
อ๋อนี่ไงฉันเจอแล้ว
ฮะอะไรเนี่ย
พี่ฝนเจอแฮมเบอร์เกอร์
เจอแฮมเบอร์เกอร์แล้วมี drive thru อยู่ตรงนี้จริงๆด้วยเหรอ
ใช่แล้วก็มีน้ำอัดลมด้วยพวกเรา
ประตูล็อกอ่ะ
ประตูข้างนอกล็อกงั้นเอาอย่างนี้นะดูท่าทางเราจะหิวเดี๋ยวขอซื้อขนมแฮมเบอร์เกอร์กินหน่อยก็แล้วกันนะคะ
งั้นเราแฮมเบอร์เกอร์คนละอันแล้วก็ออกไปกันเถอะ
โอ้อร่อยมากเลยขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ได้เลยค่ะงั้นเอาอย่างนี้นะพวกเราควรที่จะออกไปจากตรงนี้ได้แล้ว
มีทางอื่นให้ไปอีกเหรอ
นี่ไไปในป่า
Forest เนี่ยนะ
ใช่ไปในป่ากันดีกว่า
สว่างเลย
อ๋อนี่ไงเราออกมาด้านนอกแล้ว
ทำไมฉันวิ่งไม่ไปเนี่ย
นี่ไงดูเหมือนว่าตรงนี้น่าจะมีที่ให้เราเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ย
โอ้โหพี่ฝนดูนี่สิน่าลงไปเล่นมากเลยเนี่ย
มาทางนี้เร็วเข้าพี่ฝนเจออะไรบางอย่าง
เขาบอกว่าทางผิดทางนะ
ผิดทางใช่
อ๋อฮะผิดทางไปแล้วย้อนกลับไม่ได้ด้วย
ใช่ผิดทางไปแล้วย้อนกลับไม่ได้เพราะฉะนั้นเหมาะกับพวกเรามากเลย
ไปเล
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กนายไปแล้วเหรอ
ย อ้าวค้างอ่ะ
นายเจออะไรบางอย่างหรือเปล่า
เอาไม่ค้างไม่ค้างไปได้ต่อ
ไปได้ต่อ
เหมือนกับว่าจะลอดเข้าไปในถ้ำตรงนั้นนะ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนต่อไปเลยก็แล้วกัน
ไปเลยเดี๋ยวพี่เอกรอไปคนสุดท้ายก็ได้
ฮะเขามีไฟด้วยแฮะ
ทำไมถึงมีไฟอ่ะ
ดูท่าทางข้างในน่าจะมืดหรือเปล่า
เป็นไปได้มืดต้องมีไฟ
ไปแล้วนะ
ไปเลย
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ ติดอยู่ตรงนี้แฮะ
ไม่ติดหรอกมั้งเมื่อกี้ปุ๊กปิ๊กยังไปได้เลยอ่ะ
อ๋อไปได้ต่อจริงด้วยข้างในมีลาวา
มีลาวาด้วยเหรอ
ใช่มีลาวาระวังให้ดีนะ
ฮะลาวาเนี่ยนะ
ใช่มีลาวาแล้วที่สำคัญนะตอนนี้เหมือนกับว่าพี่ฝนมองเห็นปุ๊กปิ๊กข้างหน้าแล้ว
ทางนี้
เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหทำไมฉันเข้ามาไกลจังเลยปุ๊กปิ๊ก
เมื่อกี้พี่ฝนกดรีเจนใช่เปล่า
ใช่แล้ว
ฉันก็เลยหล่นอยู่ตรงเนี้ย
งั้นเอาอย่างนี้นายตามฉันมาใหม่
ฮะให้ฉันขึ้นไปใหม่เหรอ
ใช่ตามฉันมาใหม่มาเร็วเข้า หล่นอยู่ตรงนี้ดูเหมือนว่าที่นี่น่าจะเป็นในป่าอีกฝั่งนึงอะนะ
เดี๋ยวพี่เอกตามไปนะ
มาเร็วเข้าทุกคนฉันเหมือนกับว่ามองเห็นอะไรบางอย่างข้างนอกนั้นด้วยนะเนี่ย
แล้วปุ๊กปิ๊กตามกลับมาทำไมเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้า
ฉันยังไปไม่ได้ไปถึงกันหรือยังอะ
พี่เอกมาแล้วเหรอ
มาแล้วเมื่อกี้ปุ๊กปิ๊กกลับไปทำไมอะ
โอ้นี่ไงพี่เอกมาแล้วจริงด้วย
แสดงว่าปุ๊กปิ๊กมาไม่ถึงตรงนี้เหรอ
ใช่ปุ๊กปิ๊กหล่นระหว่างทาง
ทำไมถึงหล่นได้ยังไง
อ๋อเมื่อกี้พี่ฝนกดเขาเรียกว่าอะไรนะกด regen มาใหม่นะ
อ้าวพี่ฝนกด regen งั้นเหรอ
ใช่แล้วปุ๊กปิ๊กพวกเรารออยู่ตรงนี้ในป่า
เขามาแล้วนั่นไง
นั่นไงเขามาแล้ว
นั่นไงพี่เอกเห็นแสงไฟแล้วอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กมาแล้วเข้าพวกเรารออยู่ที่นี่นะ
มาแล้ว
นี่ไงมาแล้วจริงด้วยแฮะ
อ๋อเมื่อกี้เกือบติดอยู่ตรงนั้นอีกแล้วนะ
มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กฉันว่าฉันเจออะไรบางอย่างข้างหน้าด้วยแหละนะ
เจออะไรอ่ะ
นู่นนะในป่านะ
ข้างหน้ามีป่าอยู่เหรอ
ใช่มีป่าแล้วก็มองเห็นอะไรบางอย่างน่าจะเป็นบ่อน้ำ
มีบ่อน้ำจริงๆด้วยพี่ฝน
นั่นไงเขาเรียกว่าบ่อน้ำหรือเปล่า
มีคนอยู่ตรงนั้นเต็มเลย
งั้นเอาอย่างนี้พวกเรารีบไปที่นั่นกันดีกว่านะ
รอด้วยพี่เอก
ดูท่าทางที่นี่เขามีทางเดินให้กับพวกเราด้วยแฮะ
น่าจะไม่ใช่ป่าแล้วล่ะน่าจะเป็นแคมป์อะไรบางอย่าง
เป็นแคมป์เหรอ
นี่ไงมีทางเดินเนี่ย
มีทางเดินของจริงแสดงว่าที่นี่ปลอดภัย
เป็นทางเดินนะแต่ว่าไม่ใช่ทางรถวิ่งอ่ะ
เดี๋ยวก่อน นั่น ข้างหน้าเหมือนมีใครกำลังตั้งแคมป์อยู่จริงๆด้วยแฮะ
โอ้โหนี่ค่ายลูกเสือหรือไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะอ๋อนั่นไงพี่ฝนรู้แล้ว
ทำไมหรอ
คุณหนู
คุณนูบเขากำลังตั้งค่ายกันอยู่เหรอเนี่ย
ใช่เขาตั้งแคมป์กันอยู่ที่นี่งั้นหมายความว่าคุณนูบทุกคนที่เขาอยู่ข้างในถ้ำนะเขาออกมาตั้งแคมป์ในป่ากันแล้วล่ะ
เขาคงเบื่ออากาศหนาวหรือร้อนแล้วล่ะนะ
ใช่แล้วใช่แล้วมาตั้งแคมป์ในป่าอยู่กันอย่างมีความสุขสนุกสนานมากเหรอ
ตรงนู้นมีคนว่ายน้ำอยู่ด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
เอาไปว่ายมั่งได้เปล่า
ปุ๊กปิ๊กพี่เอกมาเร็วเข้าไปว่ายน้ำกันดีกว่า
ไปว่ายน้ำตรงไหนอ่ะ
นี่ไงกระโดดแล้วนะตูม
น้ำใสมากเลย
ใช่น้ำใสมากเลยบุ้ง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 
พี่ฝน
อะไรงั้นเหรอ
นี่มีตรงอื่นให้ไปเที่ยวอีกเปล่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันขึ้นไปก่อนบุ้ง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 ที่นี่น้ำเย็นมากเลยฉันชอบฉันอยากอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตบุ้ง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 
โอ้โหว่ายยากเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะดูมันว่าน่าจะมีอีกหลายที่ที่เรายังไม่ได้ไปนะ
ที่ไหนอะพี่ฝนอะ
งั้นตามมาเลยก็แล้วกัน
ไปที่ไหนอะ
นี่ไงที่บนภูเขาสูงที่สุดในโลก
ข้างบนสูงสุดเลยเหรอ
ใช่สูงที่สุดในโลกและที่สำคัญนะเขามีที่ให้เรานั่งสองคนด้วย
แล้วของพี่เอกนั่งคนเดียวอ่ะ
งั้นเดี๋ยวไปพร้อมกัน
เอาหน้า1 2 3
เอาแล้วไปก่อนเฉยเหรอ
ไปแล้ว
ไปก่อนเฉยเหรอ
ตามมาเลย
ตามมาแล้ว
อ้าวอะไรเนี่ย
ข้างในเจออะไรเหรอ
พอเข้าประตูมาแล้วพี่เอกก็เรียบร้อยเลยหล่นลงไปเลยอ่ะ
เอาเขาบอกว่าให้เรากดปุ่มสีเขียว
กดปุ่มสีเขียวอะไรกัน
นี่ไงมีปุ่มสีเขียวอยู่หน้าประตู
ใช่แล้วมีปุ่มเขียวๆอยู่นะ
อ๋อนี่ไงแสดงว่าถ้าเราไม่กดปุ่ม ที่นั่งเราจะหล่น
อ๋อรู้แล้วนั่นน่ะพี่เอกโดนตรงที่เป็นสีแดงอ่ะ
นี่ไงถ้าเราไม่กดปุ่มที่นั่งจะหล่นไง
อ๋อเขาเป็นไอ้นี่เป็นเลเซอร์มาตัดเหรอ
เดี๋ยวก่อน พวกเราหล่นลงมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แฮะ
ข้างล่างเป็นออบบี้พี่ฝน
ออบี้เหรอ
ข้างบนมีอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างบนน่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ฉันตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
เราจะต้องกระโดดขึ้นไป
กระโดดขึ้นไปเนี่ยนะ
ใช่กระโดดขึ้นไปเขามีทางให้เราขึ้นไปด้วยนี่นะ
ขึ้นมาเลยฉันขึ้นมาจะถึงแล้วเมื่อกี้หล่น
เดี๋ยวฉันกระโดดตามไปมาแล้ว พี่เอกมายังอ่ะ
หล่นมาแล้ว
อันนี้ไง <laughs> โอ้โห นี่ไงข้างบนพี่ฝนรู้แล้วคืออะไร
เป็นออบบี้อะไรเนี่ยพี่ฝน
ใช่เป็นออบบี้แล้วก็มีถ้วยรางวัล
ถ้วยรางวัลงั้นเหรอ
ใช่เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรบางอย่างอยู่เดี๋ยวก่อนนะนี่ปุ๊กปิ๊กนายขึ้นมาตอนไหน
ฉันเก่งอ่ะ
นายขึ้นมาก่อนฉันแน่ไง
ก็ฉันกระโดดขึ้นมาก่อนอยู่แล้วนี่นะ
อ๋อนี่ไงมีถ้วยรางวัลของจริงด้วยพวกเรา
นี่แปะหัวกันอย่างนี้เลย
นี่ไงสุดยอดไปเลย
พี่เอกจะทำยังไงดี
อยู่ไหนเหรอ
หล่นแล้วหล่นอีก
ไม่เป็นไรพี่เอกค่อยๆกระโดดขึ้นมาก็แล้วกันเดี๋ยวพวกเรารออยู่ที่นี่นะ
มาแล้วอีกนิดเดียว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เกือบ
อยู่ไหนอ่ะ
เกาะอยู่นี่ไง
เอามาเร็วกระโดดมาเลย
อ้าวเลย
เลยเหรอ
เลยอ่ะ
<laughs> ก็เราอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนล่วงหน้าไปก่อนพี่เอกตามมานะ
ขึ้นไปก่อนได้เลย
เอามาปุ๊กปิ๊กพวกเรานั่งอันนี้กันดีกว่า
มีทางไปต่อแล้วเนี่ย
ใช่เขาบอกว่ามีทางไปต่อ ปะพวกเรา เดี๋ยวไปกันสองคนก่อนนะ
ขึ้นมาดิ
พี่เอกตามมานะ
เดี๋ยวตามไปไปเลย
เอาไปเลยปุ๊กปิ๊กพี่เอกบอกว่าเดี๋ยวตามมา
จะไปโผล่ตรงไหนล่ะเนี่ย
เขาจะไปออกตรงไหนก็ไม่รู้ไปแล้ว
ข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ
ข้างหน้านั้นเป็นถ้ำ
นั่นน้ำไม่ใช่เหรอ
ไหนอ่ะ
ฉันมองเห็นน้ำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแย่แล้ว
เมื่อตะกี้มีใครลอยผ่านหน้าเราไปด้วย
ดูท่าทางที่นี่น่าจะเป็นภูเขาน้ำแข็งของจริง
น้ำแข็งเลยน้ำเย็นด้วย
น้ำแข็งน้ำเย็นมากเลยพวกเรา
นั่นไงเพื่อนลอยขึ้นมาข้างหลังเราเมื่อกี้เนี่ยคนหนึ่ง
งั้น เอาอย่างนี้นะฉันตัดสินใจแล้ว
ว่า
เราจะต้องไปตามหาพี่เอกก่อน
พี่เอกน่าจะกลับขึ้นไปข้างบนแล้วล่ะมั้ง
<laughs> ใช่กลับไปบนภูเขา
ไปขึ้นไปบนภูเขากัน
นี่ไงพี่เอกรออยู่จริงด้วย
ในที่สุดพี่เอกก็ไม่สามารถผ่านตรงนั้นไปได้
จริงเหรอ
ผ่านยากมากอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาเล่นกันใหม่ก็แล้วกันนะ